ทางการขนส่งสินค้าค่ะจากชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังเมืองชั้นในค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงได้รับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างกองกำลังทหารเมียนมาและก็กลุ่มกะเหรี่ยง KNU ค่ะล่าสุดนะคะมีความพยายามที่จะหาแนวทางเพื่อที่จะปรับมาตรการไม่ให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบนี้ค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ส่วนหนึ่งค่ะหลังรถบรรทุกและก็รถยนต์ถูกโจมตีและก็ถูกเผาบนถนนสายเมียวดีกอกาเหล็กฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าหลักเพื่อส่งไปยังจังหวัดชั้นในของเมียนมาหลังพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความควบคุมของกลุ่มกะเหรี่ยง KNU ได้โจมตีรถของกองทัพเมียนมาที่ลำเลียงเสบียงและก็อาวุธเข้ามาเสริมกำลังกองกำลังในพื้นที่ ซึ่งนอกจากรถของทหารเมียนมาแล้วค่ะยังมีรายงานด้วยนะคะว่ามีรถต้องสงสัยของประชาชนบางส่วนเนี่ยถูกเผาไปด้วยโดยตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมามีรถถูกเผาไปแล้ว 15 คันและมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 2 คนจนทำให้ไม่มีใครนั้นกล้าผ่านเส้นทางดังกล่าวค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานเข้ามาด้วยว่านายทหารระดับสูงของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ได้ประชุมที่กองบัญชาการดอยเลวา ในพื้นที่ของกองพลที่ 7 ตรงข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อที่จะพิจารณาถึงมาตรการดังกล่าวโดยอาจจะยกเลิกมาตรการดังกล่าวไปยกเว้นรถยนต์ที่ใช้ทางราชการโดยเฉพาะรถของทหารเมียนมาค่ะจะยังคงสั่งห้ามโดยเด็ดขาด ส่วนสถานการณ์การสู้รบที่บ้านเลเตอร์กอตรงข้ามบ้านไร่ดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากการสู้รบนั้นได้หยุดไปแล้วแต่ว่าฝ่ายเมียนมากำลังปรับกำลังพลค่ะเพื่อที่จะรบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกฝ่าย KNU โจมตีจนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ด้านศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากรายงานเข้ามาค่ะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้หนีภัยความไม่สงบของชาวเมียนมาเดินทางข้ามไปยังฝั่งไทยจำนวนทั้งหมด 1,625 คนโดยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวอำเภออุ้มผางจังหวัดตากจำนวน 4 แห่งและก็อำเภอพบพระอีก 1 แห่งค่ะ
ครับที่เราต้องนำเสนอข่าวนี้เพราะว่าเส้นทางการค้าระหว่างไทยกับเมียนมาอย่างที่เคยได้เล่าให้ฟังกันไปนะครับว่าจุดนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นเส้นทางหลักในการที่จะส่งสินค้าจากไทยไปเมียนมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปข้ามตรงท่าขี้เหล็กตรงฝั่งแม่สายเนี่ยมันจะอ้อมค่อนข้างไกล
ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่าส่งผ่านด่านที่ด่านชายแดนแม่สอดเข้าไปปุ๊บผ่านเพียงไม่กี่เมืองนะครับก็จะไปถึงเมืองย่างกุ้งซึ่งเป็นเมืองสำคัญของเมียนมาแต่ถ้าหากว่าเส้นทางมีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้รถบรรทุกสินค้าจากไทยผู้ประกอบการของไทยเนี่ยไม่สามารถส่งสินค้าไปได้มันก็อาจจะทำให้ตัวเลขการค้าขายนั้นลดลงไปด้วยนะครับจุดนี้มูลค่าของด่านชายแดนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 60,000-70,000 ล้านบาทต่อปีถือว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ